สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็ได้นี่เป็นเดฟหัวใจนะคะ มาเพียบเลยค่ะนี่เดี๋ยววันนี้ดาวจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาขยายพันธุ์ปลูกเดฟหัวใจสวยๆเอาไว้ต้อนรับวันวาเลนไทน์กันนะ ขอบอกว่าวิธีที่จะบอกเนี่ย ง่ายอีกแล้วนะคะ ใครๆก็ปลูกได้แถม ทำได้เพียบเลยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะได้เดฟมาเนี่ย ดาวก็จัดการ นี่ ดึงนะคะ กาบมะพร้าวแบบนี้เนี่ย ดึงแบบเนี้ย เอาไปแช่น้ำนะคะ อย่างน้อย หนึ่งถึงสองคืนค่ะ ดึงเอามาแบบนี้นะคะ เอาไปแช่น้ำค่ะ และนี่นะคะก็หลังจากที่เราแช่น้ำเรียบร้อยค่ะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะจับ นี่ค่ะ จับม้วน ไม่ใช่จับม้วนสิ จับ ควบควบเขาไว้แบบนี้นะคะ นี่ ให้ ส่วนปลายเท่ากัน บี้เอาน้ำออกบ้างนะคะ มันต้องใช้ เยอะนิดนึง แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะใช้ลวดนะคะ นี่ มัดค่ะ ลวดนะคะ มัดแน่นๆเลย ลวดเราสั้นไปนะคะ เราเอาลวดมาต่อ พอลวดก็เป็นลวดที่ ใช้แล้วนะคะ แล้วก็เอามาใช้อีก ก็เลยจะมีความสั้นนิดนึง นี่ค่ะ เอาแค่แบบว่าเราจะ ให้เขายาวประมาณแค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นนะคะนี่ อ่ะแค่นี้พอเมื่อเสร็จแค่นี้ค่ะ แทงเข้าไปข้างใน เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้เราก็จะตัดหัวท้ายนะคะ ให้สวยๆ มีดหาคมๆหน่อยนะคะ นี่ หัวท้าย ส่วนที่เหลือๆเนี่ยเอาไปใช้ได้ต่ออีกนะคะ นี่ก็จะได้มาเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาปลูกกัน หลังจากที่เราเตรียมนะคะมะพร้าวของเราเนี่ยเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ถึงไม่สวยแบบนี้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวทำเสร็จมันจะสวยเอง เดี๋ยวก็จะเตรียมนี่ค่ะ อันนี้เป็นลวดนะคะ ตัดเล็กๆแบบนี้ไว้แล้วก็งอไว้ค่ะ งอแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ งอไว้แบบนี้นะคะ เมื่อเรียบร้อยเรามาเตรียมเดฟกันค่ะนี่ก็ตัดส่วนที่เราจะไม่ใช้เนี่ยก็ตัดออกไปนะคะ ตรงไหนไม่สวยก็ตัดออกใบน้อยก็ตัดทิ้งนะคะเรามีเยอะค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ เสร็จแล้ว ทาบ กับส่วนปลาย เอาลวดที่เราเตรียมไว้เนี่ย นะคะ เสียบไปเลยค่ะ นี่ ตึงไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ม้วน ม้วนมากับ นี่เลยค่ะ ม้วนมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ ม้วนมาแบบนี้เลยค่ะเสร็จแล้ว ลวดค่ะ นี่ ทำไปเรื่อยๆค่ะจนจนเต็มเลยนะคะ นี่นะคะแล้วก็เอาลวด ลงค่ะ อืมให้แน่นๆนะคะ แบบนี้ ต่อจากที่เดิมนะคะ ลวด เอาแบบให้แน่นๆไปเลยจะได้สวยๆนะคะ แน่นตั้งแต่ทีแรกเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ
ตรงนี้นะคะเราก็จะพันต่อ เวลาพันเนี่ยเราพยายามดันให้ ตัวเดฟเนี่ยนะคะ ชิดเข้าไปข้างในค่ะ จะได้แน่นๆสวยๆนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเต็มแบบนี้แล้วนะคะ นี่เราก็จะ เอาลวดอีกอันหนึ่ง แบบนี้ค่ะ งอตรงตรงปลายแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เสียบเลยค่ะ เสียบขึ้นไปข้างบน แบบนี้นะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมอาจจะเอาเคราฤาษีเนี่ยมาเสียบห้อยตรงนี้ได้ด้วยนะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เสียบเดี๋ยวจะเสียบทีเดียวเลย ก็คือหลังจากเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะ นี่ เอาน้ำมา น้ำเนี่ยประมาณสักกี่ลิตรเนี่ย ตัวเนี้ยประมาณสามลิตรนะคะ เราใส่เครื่องดื่มชูกำลังไปนะ หนึ่งฝาค่ะ แบบนี้นะ คนๆให้เข้ากัน เอาตัวเนี้ยที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ลงไปจุ่ม ตัวนี้เนี่ยแช่ไปเลยนะคะ ประมาณสัก สองสามชั่วโมงหรือว่าหนึ่งคืนเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราแช่ไว้เลยนะคะ คืนนึงเลยค่ะ และหลังจากที่เราแช่ไว้แล้วนะคะ ตามชั่วโมงเวลาที่เราบอกไปนะคะ นี่เขาก็จะอวบสวยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วแบบนี้เราจะใช้ตัวนี้ค่ะตัวช่วย เดี๋ยวเอากระแป๋งออกก่อนนะ ตัวช่วยของเราก็คือนี่ ทำให้เขาเป็นแน่นอนนะคะ ก็คือถุงเนี่ยค่ะ เจาะรูตรงถุงนะคะ เจาะตรงนี้ นี่ ใส่ ให้ตัวนี้เราอบอยู่ในถุง แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ปิด ปากถุงด้วยนะ อบไว้ อบไว้แบบนี้นะคะ ประมาณสามวันค่ะ เพื่อให้รากเขาเนี่ยเดินดีนะคะ แล้วก็ไม่คายความชื้นจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่แขวนกันเลยนะคะ และนี่นะคะเราก็แขวนไว้ที่ร่มๆแบบนี้ค่ะ ประมาณสามวันนะคะ เดี๋ยวเราก็มาแกะออก เดี๋ยวเขาก็จะเป็น กลมๆแน่นๆสวยๆเหมือนแบบตัวนี้นะคะ นี่ อันนี้เป็นเดฟแตงโมค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นการอบให้เขาได้จะได้ไม่เหี่ยวแห้งตายนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปใช้กันดูนะคะ วิธีนี้เนี่ยเขาบอกว่าทำขายได้เลยนะ จะได้เดฟสวยๆกลมๆแบบนี้ เนี่ยค่ะ เอาไว้ประดับเอาไว้ขายได้เลย ท่านผู้ชมก็ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ